โอเคครับผมก็วันนี้พบกับ Next Step CH นะครับ วันที่ 18 เดือน 5 2567 นะครับ รอบแรกระหว่างบูฮาร์ดเจอกับ Y2 คง 2K นะฮะ ใครจะชนะ
แก้
ใครชนะได้ไปตบวันมอเว้ย มา เอาแล้วฮะจังหวะนี้ เอจ้าอีไปเฮ้ย อีรัวเกินหนุ่ม โอ้โห โดนโอเวอร์สอยกูจะสอยให้หมอยล่วง เอวยก3สวยจัด โอ้ Y2K ดับยกเยอะว่ะ ดูตรงกลางกันไปก่อนนะ ช่วงนี้ดูตรงกลางกันไปก่อนนะ ยังไม่มีอะไร ยังไม่เปิดเสานะ
กูไม่ได้ร้อนที่พ่อแม่พูดจริง กูอะไรไปนั่งเจ็บ
โอ้โหนัวกันจัดไอ้เหี้ย Y2K มาดีว่ะเนี่ย สูสีอยู่สูสีอยู่ เหี้ยบูฮาร์ดตีตื้นมาแล้ววะว่าบูฮาร์ดนำแล้วด้วยนะ ไฟลงฮะจังหวะนี้ AFK alone สูสีวันนี้กูมองว่าสูสี ของบูฮาร์ดเหนือกว่าแน่นอน Y2K เอาจริงๆของไม่หนักนะเว้ย ของไม่หนักแล้วนะมิยาบิที่ว่าแรงๆสมัยก่อนกับทิวทิวก็ไม่ได้อัพของแล้วนะโอเวอร์ยัง 4,000 หน่อยๆอยู่นะ หรือเปล่าไม่รู้เพราะกูไม่ได้เล่นนาน แต่บูฮาร์ดนี่ตึงทุกตัวเลย ไปส่องมาอยู่ ของโคตรหนัก Y2K โดนเปิดก่อนนะครับจังหวะนี้ work เอ้า ทำไมเขาไม่วิ่งตรงๆจะได้ E แล้ววะโอ้โหโดนตัดหมดหลอดเลย work หมดหลอด บูฮาร์ดยังถือว่ากันดี E เลย อีกทีนึงเลยเปิดเลยไม่ต้องกักทิวทิวนี่ตัวแรงนี่แต่ไม่น่าจะได้อัพของแล้วเขาเล่นของ meta เก่าอยู่ คู่นี้ตึงสุดเลยรอบแรก น่าดูสุดคู่นี้Y2K ได้แตะเสาก่อนเนาะ โอ้มิยาบิไม่ถึง ฝั่งนี้ได้ E เหมือนกันฮะใครได้ E วะเมื่อกี้ ไม่เห็นชื่อวะ บาลอน เอจะอีวาไป ยกสวยบูฮาร์ดยกสวย เอ้ามันเดย์ขโมยเลือดเสาได้วัยรุ่นวัยหนุ่มยุทธยาเอ้า ชิ้นมีด็อกใจเย็นหนุ่ม บาลอนหลุด เรียบร้อยโอ้โหดูของแม่งดิแม่งเฮ้ยเอ้าเลือดหมดแล้ว Y2K เอ้าเลือดเสาหมดเลยจบ เลือดเสาหมดเลย Y2K 9 นาทีเลือดเสาหมดแล้ว10 นาทีด้วย เอลได้คืนมา โอ้เกือบ ซวยไป ชาร์ลอตมานาเต็มเลยเนี่ย โอ้โหไม่ถึงสวยเพื่อนได้อีแน่นอนคิวดิโดนจับอีกเฮ้ยได้สวย สวยอีรัวๆสวย สวยอุ้ยสูสีว่ะ ทิวทิวเนี่ยของเขาไม่แรงแล้วทิวทิวอ่ะไปดูเถอะ เนี่ยเห็นปะไม่แรงแล้ว โอเวอร์ตัวแรงหลุดด้วยนะ โอเวอร์บูฮาร์หลุด ไอสัตว์บารอนหลุด งานซวยแล้วมึง เบบี้แบร์นี่ดาบยกวะ เบบี้แบร์ นี่ไงโดนตบไปดิ โอ้โหขโมยดูดดื้อๆเลยเรียบร้อย Y2K นำนะตอนนี้แต่เหมือนของบูฮาร์จะนำนะเพราะเลือดเต่าโอ้โหยืนฮิวมี3อันนะดูดิ โอ้โห Y2K อย่าแผ่วเว้ย อุ้ยสวยส่องสวยจัด หูมานาเต็มเลย มีฮอกยกสวยมากไอ้เหี้ยโอ้ชาร์ลอต เข้ามาอีกดิเมื่อกี้เขาน่าจะคิวแล้ววิ่งเข้ามาอีกได้นะบอสซับเนี่ยกระเด็นเลยนะ นี่ตอนเล่นเป็นควายตอนตายเป็นโค้ชแต่เอาจริงๆเป็นผมผมก็ทำนะคิวก่อนตอนจะโดนตัดเมื่อกี้ แล้วก็กระเด็นเข้ามาอีได้ พอมันกระเด็นนะ พอเขาไม่คิวเมื่อกี้บอสซับอะ Y2K เล่นดีว่ะ ฟอวิ่งไต่เรียบร้อย มานายังเหลืออยู่ เข้าไปหนึ่งที W ไปฟอ เวิร์ก E ถึงนี่แหละแต่ไม่กี้ อุ้ย อุ้ยกระหนำ โคตรเอาไอ้เหี้ย อุ้ย จับยกนะเว้ยทิวทิวระวังนะเว้ย โอ้โห ชาร์ลอตกับทิวทิวมานาเต็มหลอดโดนไอ้นี่ขโมยของดีจังวะมันเดย์เนี่ย ลูกอีโจรไอ้เหี้ยลูกอีบิด
เก็บ
โซนสี่
เรียบร้อย
เปล่าอัดคลิปเฉยๆ อัดคลิปลง YouTube เฉยๆโอ้โหสวยซันเดย์ตัวแรงไอ้สัตว์มาดิ มาดิยึดแม่รู้เรื่อง ทีมรับ บูฮาร์ดน่าจะแน่นกว่านะแน่นกว่า แต่ยังไม่แพ้นะยังไม่แพ้นะยังไหวอยู่นะโอ้โห อุ้ยแจ็คได้เลือดเสากลับมาโกแจ็ค ไม่รู้ใช่พี่แนปหรือเปล่านะพี่แนปที่เคยอยู่บาลานซ์ไม่รู้ใช่หรือเปล่า พี่แนป เชี่ย Y2K เขาเหมือน damage เขาทีมบุกอ่ะเขา damage ขาดขาดเกินเกินว่ะยก ชาลอต สวย AFK อโลนมันตัดไม่แม่นไม่ต้องห่วง E รัวๆเลยเอ้า เออนึกว่าจะไม่ได้ E เอ้า อ้าวตายเลย โอ้โหเอ้า เฮ้ย ฝันหวานอีเหี้ย <laughs> โดนขโมยอีกแล้ว เอาอีไม่โดนด้วยเอ้า หลบอย่างเฟี้ยวไปตายตัวนู้นไอ้เหี้ย ดักตัวแรงเอ้าโดนเตะโอ้โหวิทุนี perfect จัด ซันเดย์มันยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ยมึงห้อยหลงปู่เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเวอร์เกินไอ้หนุ่ม มีฮอปเอาวิ่งไต่อีกยกสวย เรียบร้อยโดนตบ ล่างเขากันเยอะเองก็เจาะกันแต่ล่างอะหนุ่มเนี่ยบนชิวเลยนะบนเพื่อนวิ่งชิวเลยนะเห็นปะ เรียบร้อยกูชมปุ๊บโดนเตะ เอ้าอีต่อหน้าด้านๆเลยเอ้ายก ฝั่งนี้จะแตกเลยเฮีย ทั้งมันเดย์ทั้งซันเดย์เลยเลือดแม่งน้อยแม่งก็เข้ามากันได้นะเอาวิ่งชนดิเฮ้ยมึงหักไปเอ้าเอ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 า <laughs> วิ่งกันเป็นเพื่อนเลยเฮีย โอ้โห จานบิดแม่งยกสวยจัด คิว เออ หวย เอ้ยชิว เห็นไอ้ชาลอตแต่ได้อีหลายรอบอยู่ชาลอตคนเดียวน่าจะทำไป2รอบอะชาลอตแรงด้วย เย็ดเค อีตัด เวฟของ บูฮานแล้วตอนเนี้ย นัวจัดไอ้เหี้ยโคตรนัวเลย เรียบร้อยเบ๊ะ เอาต่อไปฝั่งY2K จะบุกได้เปล่าเกิดกันยัง นี่ไงกลางเข้าได้ชิวๆอี เออ เรียบร้อยเอ้า ไม่ถึงไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไงจัดให้ดักจัดให้มาอีกแล้วเรียบร้อยลินเป้ยตัวแรงแตก โอ้โห โคตรเถื่อน มาแรงจัด